สวัสดีค่ะ กลับมาเจออีกแล้วนะคะ Miss Deutschland นะคะ วันนี้มาอยู่แถว Ostsee นะคะ อยู่เมือง Scharbeutz นะคะ Scharbeutz มางานแต่งเพื่อนสาวเวียดนามนะคะ อันนี้บรรยากาศเออที่พักนะคะรอบๆนะคะ เป็นเออเป็นบังกะโลนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมภายในห้องราคา แล้วก็แนะนำตัวเออเพื่อนสาวนะคะจำหน้ากันได้ดีนะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อดีมค่ะ
ชื่อดีมนะคะ ที เอส Channel เหรอ
Channel ค่ะ
<laughs> โอเค พาไปชมบ้านหน่อยค่ะ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ อันนี้
โอเค
อันนี้สำหรับสองท่านนะครับ
ค่ะ
มันก็จะประมาณนี้ก็จะมีห้องนงห้องน้ำใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะ อันนี้นะเป็นเตียงสองเตียงนะ เตียงแยกอ่ะแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัว นะคะ
แล้วก็ที่อาบน้ำค่ะ
ค่ะ ที่อาบน้ำโอเค เดี๋ยวพาไปดูเอ่อ master bedroom
ใช่ มีนี่ก็จะเป็น Wohnzimmer อุ้ยเลิศ
เออ อ่ะ อันนี้ห้อง เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาอีกสองคนนะคะ เขาจะมาอยู่ห้องนี้ก็เป็นคู่คู่ผัวตัวเมีย แล้วก็ให้เขานอนห้องนี้นะ เขาจะได้เย่เย่กันได้นะ
ว้ายอะไรคือเย่เย่แม่
<laughs> แล้วก็นี่ Terrasse นะ ระเบียงนะคะ นี่ค่ะระเบียงเป็นส่วนตัวเลยนะ เป็นป่าข้างหลังนะคะ เอาไว้เย่เย่ได้นะ เพราะว่ามีใครเห็นนะ โอเคค่ะ มาค่ะ พาไปชมบรรยากาศรอบๆ เอ่อ โรงแรมรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ อ่า Wine Keller นะคะ ห้องใต้ดินแบบว่าเขาไว้เก็บไวน์นะคะ ที่อ่า ที่ร้านอาหารที่ที่โรงแรมที่นี่นะคะ นี่นะคะสถานที่ที่เขาจะจัดงานแต่งพรุ่งนี้ อ๋อ ออกไป Terrasse ได้ นี่นะคะพรุ่งนี้ตอนเย็นเขาจะจัดเขาจะจัดงานแต่งที่นี่นะคะอ่าสวัสดีค่ะ กับวันรุ่งขึ้นนะคะ วันนี้กำลังจะไปทำพิธีงานแต่งเนาะนี่เราอยู่บริเวณริมหาดนะคะ สวยงามไหมคะอ่า ให้คุณผู้ชมดูชุดหน่อยค่ะ เลิศ สวยมาก โอเคไหม
โอเคไหม
ค่ะ
คุณแม่เดินค่ะ
โอเค
คือตอนนี้หอบหนูเป็นกระเซิงมากเลย โอเค
โอเคไหมคะ
ไปอีกค่ะเดินไปค่ะเดินไปเลยค่ะอ๋อเดินไปอีกค่ะเดินไปเลยค่ะจะได้เห็นทั้งตัวสวยค่ะ โอ้ย โอเคชมดู
ให้ผู้ชมดูวิวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Scharbeutz เนาะ อันนี้หาดนะคะ วันนี้ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะ เย็นเย็นลมเย็นนะ แบบร้อนร้อนเย็นเย็นเนาะ เพราะลมมันเย็น ร้อนร้อนเย็นเย็นเย็นลมเนาะ เย็นลม โอ้นี่หาดนะคะ ทะเลก็คลื่นแรงนะคะ ทะเลมีคลื่นแรง โอ้ my god นะ ตรงข้างหน้าจะใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งนะคะ ทำพิธีนะคะ ค่ะชมบรรยากาศ ไหนมีคนหล่อๆให้ถ่ายหรือเปล่า มีผู้ชายหล่อๆหรือเปล่าคะหญิง ไหนมีคนหล่อๆหรือเปล่าแก นี่ไปยืนถ่ายรูปตรงหัวใจสิ ฮัลโหล อ่า นี่เค้กกันนะคะ ของกิน เพื่อนสาว เป็นไงมั่งคะงานแต่ง เป็นไงมั่งคะ
เลิศรอบนี้คือแบบโอเคมากค่ะเมื่อช่วงเช้าแบบ
ค่ะแล้วเมื่อเช้าล่ะ
โอเคทุกอย่างถ้าลมไม่แรงมาก
ลมแรงมากหนาวมากนะเมื่อเช้า
แบบหนาวมากแบบจะจะป่วยให้ได้เลยเพราะว่าครั้งแรกที่มาอยู่คือแบบไม่ได้มาเมืองนอกนานนะก็แบบ
มันมัน เออ
feel แบบอ๋อหอไม่ไหวแต่วันนี้แบบ
โอ้ตายแล้ว มันทำให้เราไม่ค่อยได้แบบดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ถูกต้องแต่
สวมแหวนบรรยากาศแต่งงานเนาะมันหนาวเนาะมันสั่นลมแรง
แต่เมื่อช่วงช่วงห้าโมงเมื่อกี้นะถือว่าเลิศเขาพูดดีมากแล้วก็ feel แบบอ๋อหอน้ำตาแบบอื้อหือ
ซึ้งเลยใช่ไหม โอ้ยตายแล้วนะคะให้คุณครูชมดู
อ่ะดูชมงานเลยค่ะ
look หน่อยค่ะ มาตรงนี้หน่อยค่ะ look เย็นนี้นะคะ dinner look dinner look อ่า dinner look นะคะ อ่าเขย่งขาหน่อยค่ะ ส้นเท้าหักนะคะ <laughs> Miss Deutschland
อา Miss Deutschland ค่ะ โอเคเราดูดูนะคะ อ้าวคุกมา
โอเค
อย่า das schön อ่ะ
อุ๊ย
เอามา นี่นะคะ อืม โอเคอาชมในงานเลยค่ะ
เออ อ่ากำลังรอดินเนอร์นะคะตอนนี้ นะคะกำลังรอดินเนอร์ เออเลิศเลิศ เลิศ เลิศ อ่าสวัสดีตอนเช้านะคะ
สวัสดีค่ะตอนเช้าสวัสดีค่ะ
มารับเช้านะคะวันนี
อย่ามารับเช้ากัน
้ อ่าฮะ อ่านี่คือใครคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
น้องนายครับ
อ่ะเอา
น้อง
<laughs> ไม่ใช่เอก
<laughs> วันนี้ไม่ไม่
นายค่ะ
ดารินเหรอเอกกี้เหรอ
วันนี้ เออวันนี้แบบว่าพูดครับนะเมื่อคืนพูด
พูดค่ะ
โอ้ย
ครับ
อ๋อครับ
ดัดลิด
กลางวันกลางวันพูด
ได้ไลฟ์
มาก
ครับกลางวันพูด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอกกี้นะเอกกี้
เอกกี
เอกกี
้
นะ aus Berlin from Berlin
้
ร้านอาหารเช้ากันครับ
ค่ะเมื่อคืนเป็นไงบ้างคะสาว
อ๋อแบบสุดเหวี่ยงมากเหมือนตัวเองเป็นเจ้าสาวแล้วก็เต้นแบบหืมปล่อยแบบอลังการงานสร้างมากเมื่อคืนแบบ
ๆเหรอ โอ้เลิศมากนะ
เมื่อคืนแบบหอสนุกเป็นอะไรที่แบบอือหือแบบ
อือหือ
โลเซ่แบบบอกเลยว่ากินคนเดียวเกือบสองขวดค่ะ
อือหือดัดลิดมากนะ
ตรงตรง
เออแต่ก็มีบางคนเนาะแบบว่าเปลี่ยนชุดมากกว่าเจ้าสาวอีก
อืม ใช่มีบางคนเปลี่ยนสี่ชุดไม่เข้าใจเหมือนกันต้องเปลี่ยนในขนาด
โอ้ย
วันเดียว
นั้น
เออก็เดี๋ยวเอามาเยอะก็ต้องใช้ให้ครบอะค่ะ
Miss Deutschland เปลี่ยนสี่ชุดค่ะยิ่งกว่าเจ้าสาวเจ้าสาวเปลี่ยนกี่ชุดสามค่ะ
สามชุด
แพ้ค่ะแพ้ Miss Deutschland
ค่ะนี่นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะเช้านี้บรรยากาศดีมากนะ
ดีมากต้องกินข้าวผัดตากแดดนะคะ
ค่ะ
อาหารไม่ร้อนค่ะเราก็เรามาต้องกินตากแดด
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้อยู่ที่เบอร์ลินนะคะ หลังจากงานแต่งเนาะ
แต่ชุดยังไม่จบงานแต่งค่ะไม่มีชุดใส่
ราคาชุดเดิมชุดเดิมกับงานแต่งเลยนะ
ก็มันดูเซ็กซี่ดูแบบมีผ้าบงผ้าใบนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น feel แบบ tourist นิดนึง
ค่ะ วันนี้ก็มาเดินเล่นเบอร์ลินชิวๆนะ เดินไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
ก็จะเดินไปประตูชัยเบอร์ลิน
จบตรงไหนก็จบตรงนั้นเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆ
เดินไปประตูชัยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Potsdamer Platz นะคะ Potsdamer Platz อ่าฮะ ไม่มีอะไรเล่านะคะ เพราะว่าไปหาดูในอินเทอร์เน็ตเอานะ เยอะแยะนะคะ คนมาเที่ยวเบอร์ลินนะข้อมูลเยอะแยะพามาเดินชิวๆนะคะ อาจเก็บวิดีโอไว้ไว้เป็นที่ระทึก <laughs> อ่าตึกข้างหน้านี่เขาเรียกอะไรนะแก Sony Center ไหม
อ๋อจำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ เออ Sony Center มั้งอ่าอีแล้วก็มีแบบเป็นหลังคาเป็นโดมเป็นหนาเป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็นเป็นปลาดาวใช่ไหมเขาเรียกอ่ะ เป็นเหมือนปลาดาวเป็นเหมือนอะไรตรงหลังคาน่ะ สถาปนิกคนเดียวกับที่สร้างสนามบินสุวรรณภูมินะเธอ ชื่อเฮลมุตยานนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าส่วนที่เหลือจากเอ่อกำแพงเมืองเบอร์ลินนะคะ เขามาตั้งโชว์นะคะ อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้เดินมาถึงอ่าสถานอนุสรณ์สถานภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ อนุสรณ์สถานนะคะ
อนุสาวรีย์เหรอ
อนุสรณ์สถานละมั้งไว้จารึกสำหรับชาวยิวที่สูญเสียชีวิตไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
ไม่รู้
ที่โดนนาซีเอ่อสังหารนะคะ ที่ค่ายกักกันนู่นนี่นั่นเนาะช่วงนี้เขาปรับปรุงหรือเขาปล่อยให้มันโทรมมาแกดูสิไม่เป็นแบบนี้ล่ะ
โซมาก
แต่ก่อนเป็นที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันแบบฮอตที่ทอตเลยเนาะแต่มันดู
เออ อ๋อ อันนี้มันคือฝังไปแล้วแต่คือศพมันต้องละลายไปแล้วใช่ไหม
no no มันไม่ได้เป็นศพเขาสร้างมาเป็นแบบอนุสรณ์สถานเฉยๆไม่ได้ไม่ได้เป็นโลงศพไม่ได้เป็นอะไรค่ะ อ๋อเขาปรับปรุง Sanierung Arbeiten แต่เขาก็ทำให้เหมือนเป็น feel โลงศพมาแหละ
เออคือลงศพโอเค
เป็น feel แบบว่าเหมือนเหมือนศพศพอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่มีโลงศพหรืออะไรนะคะเออแต่ไม่รู้มีกี่อันเนาะไปหาดูในอินเทอร์เน็ตเอาเนาะ <laughs> ถ้าเดินเลยมานิดนึงเขาก็มีเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปถ่ายรูปอยู่นะ ไปเดินดูนิดหน่อยนะคะอ๋อเขาก็บูรณะเป็นบล็อกบล็อกไปไงแกเออผู้ชายติดกล้องหรือเปล่าอุ้ยแก๊งเด็กน้อยเด็กน้อยโอ๊ยตายแล้ว เมื่อกี้ผู้ชายหล่อๆติดกล้องมาหรือเปล่าเนาะ อ๋อเขาก็ยังกั้นเป็นโซนก็บูรณะไปเป็นโซนโซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะอือฮึ อ่าตอนนี้ก็เดินมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองเบอร์ลินนะคะ ซ้ายมือข้างหน้านั้นก็ไรชส์ทากนะคะ รัฐสภานะคะที่รู้จักกันดีนะคะ ที่มีหลังคาเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นแก้วๆอะค่ะ สามารถเดินขึ้นไปชมได้เนาะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ต้องทำ Termin หรือเปล่าทำนัดหรือเปล่านะ สมัยก่อนนี่ต้องทำนัด ก็คงคิดว่าคงเหมือนเดิมนะหญิงจีนเธอเคยขึ้นไปข้างบนไหม
ยังยัง
หรอตายแล้วมาหลายรอบยังไม่เคยขึ้นไปเลยเหรอ
เออตั้งแต่อยู่เบอร์ลินมายังไม่เคยขึ้นไปเลย
แต่ไอเคยแต่ไอก็เคยขึ้นรอบเดียวเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ขึ้นไปตอนปี สองพันสาม สองพันสี่ นานมากแล้วนะเคยขึ้นไปรอบหนึ่งอันนี้ก็ขวามาข้างหน้านี่ก็ประตูชัยนะคะ
แม้กระทั่งไอ้จุด
สารสัญลักษณ์ประจำเมืองเบอร์ลินอันดับหนึ่งของเบอร์ลินเลยนะโอเค ตอนนี้ก็คือ Tiergarten นะคะ สวนชื่อดังสวนของพวกเหล่าชาวสีม่วงเขาชอบเอามาเขาไม่เอามาทำอะไรบางอย่างนะคะ <laughs>
มากินกัน
เออพวกพวกเก้งกวางก็ชอบมาหางูกินนะ
มาหาวิ่งไม้กันมากินสุด
เออมาวิ่งไม้ในป่าเนี่ยดังอยู่ <laughs> โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะวันนี้ เขามาถ่ายรูปกับบรันเดนบวร์กทัวร์นะคะ นี่นะคะประตูชัยบรันเดนบวร์กทัวร์ อาหาสถาปัตย์แบบคลาสสิกนะคะนีโอคลาสสิก สวยงามมากไหนเด็กเราเด็กเสื้อดำตรงนู้นเหรอ
โอ้เด็กน้อยหลอด ได้ทุกคน
ได้ทุกคนเลยเหรอว้ายตายแล้ว
กินได้หมดหิวหิวของ
ต้องซูมเหรอนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย อันนี้ก็สถานทูตอเมริกานะคะ อ่าฮะ นี่นะคะประตูเต็มๆอ่า นะอืมดูเตรียมโพสจะพอเราพร้อมถ่ายรูปนี่นะขวาขวามือนี่นะคะโรงแรมแอตลอนนะคะโรงแรมห้าดาวหรูหรูหราของเบอร์ลินนะคะโรงแรมในตำนานเนาะมีแบบคนชื่อเสียงชื่อดังกระทรวงกษัตริย์อะไรดาวรุงดาราก็มาพักที่นี่นะคะถ้าเขามาเบอร์ลินนะคะโรงแรมห้าดาวหรูนะคะ